สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลนะครับซึ่งเรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับคนมาร่วมงานกันเพียบแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องนะครับก็มาร่วมงานมาให้กำลังใจมาช่วยงานนะครับก็เยอะแยะเลยทีเดียวมีเนี่ยนะครับมีขบวนกองยาวด้วยครับผมสังเกตให้ดีเนี่ยจะมีเนี่ย เหมือนเป็นโดรนนะครับอยู่ข้างบนด้วยครับผมแหมน่าสนใจมากๆแล้วก็นะครับขบวนรำกองยาวจะสังเกตนะครับว่าจะอยู่ตรงหน้าบ้านของตาชาญยายสมควรซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งร้านค้าของแม่น้องชมพู่นะครับเป็นร้านขายเสื้อผ้าแต่ว่าวันนี้นะครับบ้านของตาชาญค่อนข้างเงียบนะครับไม่มีใครโผล่มาเลยนะครับทั้งตาชาญยายสมควรนะครับคุณแม่น้องชมพู่หรือน้าแต่ก็ไม่มีใครนะครับยิ่งน้าต่ายน้าเสริมก็คือเงียบหมดครับเขาก็สงสัยว่าเป็นอะไรกันทำไมไม่โผล่มาเลยประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะสังเกตมีคุณอุ๊บนะครับคุณน้ำฟ้านะครับ ลุงพลครับทนายโนบิตะแล้วก็มีเพื่อนเขานะครับผู้ช่วยที่ชื่อปิงนะครับ ผู้จัดการของคุณจินตลาครับแล้วก็ นะครูชาไทยนะครับมากันครบเลยทีเดียว นี่ก็เป็นช่วงที่ผ่านหน้าบ้านของตาชานะครับซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าของคุณแม่น้องชมพู่ด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับทางฝั่ง FC ของคุณแม่น้องชมพู่เขาก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมตาชาญเนี่ยถึงไม่ไปงานลูกนะครับหรือว่าทางฝั่งลุงพลเนี่ยไม่ได้ชวนหรือเปล่านะครับ จนมี FC ของทางฝั่งแม่น้องชมพู่นะครับเขาก็เอาไปโพสต์ประมาณนี้ ตกลงป้าแตนเชิญคุณตาคุณยายขึ้นบ้านใหม่หรือเปล่านะ <laughs> ก็มีคนมาตอบนะครับว่าเห็น FC ฝ่ายโน้นบอกยายแตนอยู่นะว่าไม่ให้บอกตายายไปขึ้นบ้านใหม่ว่าตายายรักลูกไม่เท่ากันพวกยุจุดๆๆนะครับ แหมรู้ดีกันหมดนะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมมองว่า FC ทางฝั่งแม่น้องชมพู่เขาก็ไม่ได้ติดตามลุงพลป้าแตนในทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับเขาก็อาจจะพลาดคลิปหรือพลาดข้อมูลไปเพราะว่าข้อมูลจริงเนี่ยก็คือทางฝั่งป้าแตนเนี่ยได้เชิญตาชาญแล้วก็ยายสมควรแล้วนะครับแต่ว่าเป็นทางฝั่งตากับยายเนี่ยไม่มานะครับจะด้วยอะไรเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะว่าไม่สะดวกหรืออาจจะรู้สึกว่า <laughs> กลัวทางฝั่งน้าแต่หรือทางฝั่งแม่น้องชมพู่ไม่พอใจหรืออะไรก็ว่าไปครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะกลัวหลุดก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มาลำกองยาวก็หลุดนะครับหลุดพูดอะไรไปแปลกๆก็ว่ากันไปครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ป้าแตนนะครับเขาชวนแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตาชาญแล้วก็ยายสมควรที่ไม่มาเองครับ FC แม่น้องชมพู่นะครับเขาก็เม้นตอบกับโพสต์ที่ว่านะครับ ดูแต่ละคนที่ตอบนะครับ สงสัยลืมว่าเกิดมาจากที่ไหน สงสารตายายเนาะ <laughs> มาเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะครับ คนเป็นผัวเราไม่คิดอะไรหรอกแต่คนเป็นเมียที่ทำกับพ่อกับแม่นี่สิรับไม่ได้จริงๆ ยอมใจคนที่ตัดขาดญาติตัวเองแหม เขาคิดว่าเขารวยแล้วไม่ต้องมีพ่อกับแม่ก็ได้มั้ง มีเม้นกันต่อยนะครับว่าตกลงไม่ได้บอกพ่อแม่ตัวเองหรอ สงสัยรวยแล้วไม่เอาพี่เอาน้องแม้แต่ผู้มีพระคุณก็ไม่เอาอย่างเช่นคุณฟ้าดูสิคุณฟ้าไปบ้านมันนะ ไม่ต้องสงสารแกหรอกตายายก็คงไม่อยากเอาตัวมาพัวพันกับบ้านลูกเขยสักเท่าไหร่หรอกมั้ง นี่แหละครับ <laughs> คอมเมนต์แต่ละคน แสดงว่าไม่ได้ติดตามข้อมูลจริงๆครับหรือว่าติดตามแต่ตั้งใจจะปั่นก็ว่ากันไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ